ค่ะก็สำหรับทีวีพูลนะคะ ก็อยากจะขอให้มีปีที่ 25 26 ถึงปีที่100แล้วก็เป็นที่ยอมรับก้าวสู่สากลเร็วๆนะคะไงมี่ก็เป็นคนหนึ่งที่คอยติดตามหนังสือเล่มนี้อยู่ค่ะ
ครบรอบ 24 ปีทีวีพูลนะคะ ก็ขอให้ทีวีพูลว่าอยู่กับเราไปนานๆ 50 ปี 100 ปีเลยนะคะเนาะแล้วก็ฝากถึงพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็เฮงๆ รวยๆ กันนะคะ
อายุครบรอบ 24 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้เป็นหนังสือบันเทิงที่ขายดีนะครับ อยู่คู่กับวงการบันเทิงบ้านเราเป็นนานๆ แล้วก็ราคาไม่แพงให้คนทุกวัยได้อ่านอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับ
ก็ยินดีด้วยนะคะทีวีพูลครบ 24 ปีแล้วนะคะ ที่ผ่านมาก็เป็นหนังสือที่มียอดขายอันดับหนึ่งพอมาทำทีวี ก็เรตติ้งดีสุดๆนะคะ ก็ขอให้มีแฟนๆหนังสือแล้วก็แฟนๆรายการทีวีนะคะ เยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ติ๋มแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะนักข่าวทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ครบรอบ 24 ปีของทีวีพูลนะคะ หนังสือที่มีคนอ่านมากมากมากแล้วก็เป็นหนังสือเล่มเดียวที่รวมเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงได้ดีที่สุด ขอให้หนังสือเล่มนี้อยู่จนครบ 240 ปีนะครับ
แล้วตอนนี้นะฮะขอเชิญทีมแฟนซีทั้ง 31 ทีมนะครับ ขึ้นมาบนเวทีเลย นี่คือ Aloha Paradise นะฮะ กับธีมงานในวันนี้
ค่ะ
24 ปีดูแต่ละคนนี่ดู Aloha มากเลย
ใช่แล้วโอ้โหแต่ละคน
นะฮะ
ผู้ชายนี่เซ็กซี่มากเลยโอ้โห
ดูหนาวนะครับ
ใช่ดูหนาว
ดูจากรูขุมขนแล้วหนาวนะครับ โหนี่เยอะมากจริงๆนะเนี่ย
มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผลไม้ มีหมวก มีเครื่องประดับเยอะแยะอลังการมากเลยนะคะ
ครับ
แต่ละคนก็มี
น้องหญิงคิดว่าใครจะชนะคะ
อ้าว ถ้าถามหญิงก็ต้องเข้าข้างตัวเองสิ
<laughs> ผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่งาน Star Party 24 ปีทีวีพูลในช่วงสุดท้ายนะฮะและช่วงนี้แน่ๆครับเป็นช่วงไฮไลท์ของเราครับ
ใช่ค่ะแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมาประกาศผลรางวัลแฟนซีที่มีความสวยงามสร้างสรรค์ซึ่งตอนนี้นะคะผลรางวัลก็อยู่กับดิฉันแล้วค่ะ
และในโอกาสนี้นะฮะผมขอกราบเรียนเชิญคุณพันธิพาสกุลชัยนะครับประธานบริหารนิตยสารทีวีพูลขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลด้วยขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะและรางวัลชนะเลิศแฟนซีในงาน
นะฮะ
Star Party 24 ปีทีวีพูลในคอนเซปต์ Aloha Paradise ได้แก่
ทีม ทีน่าดาราวิดีโอครับ
โอ้โห
เชิญมารับรางวัลเลยครับผม
ว้าว
แน่นจริงๆฮะ
โอ้โหสวยงามตามคอนเซ็ปต์จริงๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับทีมดีด้าดาวิดีโออีกทีหนึ่งค่ะ
เชิญคุณติ๋มถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกด้วยกันนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะโอ้โหสุดยอดสวยตามคอนเซ็ปต์จริงๆเลยนะคะและสำหรับทีมที่ยังไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะถือว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาร่วมสนุกร่วมปาร์ตี้ในงาน Star Party ทีวีพูลครบรอบ 24 ปีด้วยกันใช่ไหมคะ
น้องหญิงปลอบใจตัวเองหรือเปล่าคะ
นะพี่บีมมาพูดแบบนี้สิคะ
ปีหน้าเอาไหม
เอาปีหน้าเอาใหม่ค่ะเดี๋ยวปีหน้ารับรองนะมิสทีน เราได้จัดเต็มเลย
ถูกต้องครับ ตอนนี้ให้ผู้แขกผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนเนี่ยเก็บภาพไว้ก่อนนะฮะกับทีมผู้ชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณติ๋มนะครับไปที่เค้กนะฮะของที่ทางทีวีพูลนะครับครบรอบ 24 ปีนะฮะเชิญดาราทุกๆท่านนะฮะล้อมวงนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเป่าเค้กกันหน่อยนะฮะ สุขสันต์วันเกิดนะฮะกับทีวีพูลครับผม
ครบรอบ 24 ปีนั่นเองค่ะ
นิตยสารที่ขายดีอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษจริงๆเลยนะคะ ที่การได้เห็นคนวงการบันเทิงเนี่ยมารวมตัวกันมากขนาดนี้ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำเรื่องความปรองดองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะพี่บีม
และต้องกราบขอบพระคุณนะครับนิตยสารที่ขายดีอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่างทีวีพูลด้วยที่ครบรอบ 24 ปีแล้วนะฮะและที่ขาดไม่ได้ครับ ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฮคลาสเอ็มสตรอมนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเพียวริคุเครื่องสำอางคัฟเวอร์มาร์คฟินาเล่สตูดิโอโรงเรียนเสริมสวยคุณโจ และที่ทำให้งานในค่ำคืนนี้นะฮะสมบูรณ์สวยงามแบบนี้ก็คือพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงทุกๆท่านนะครับ
ค่ะและสำหรับพวกเรานะคะในฐานะตัวแทนทีวีพูลและศิลปินดารานักร้องบุคคลในวงการบันเทิงทุกท่านนะคะ จะขอสัญญานะคะว่าจะพัฒนาและศักยภาพของเราผลงานที่จะนำให้สู่สายตาประชาชนให้ดียิ่งขึ้นตลอดไปค่ะ
และแน่นอนนะฮะพบกันใหม่ในปีหน้ากับงาน Star Party 25 ปีทีวีพูลพวกเราขอลาไปก่อนพร้อมกับภาพความสวยงามแบบนี้ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ